สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ FC ของคุณครูแมวเหมียว ทักทายตอนสายๆ ของวันที่ มื้อนี้ 24 นะคะ 24 ตุลาคม 2568 นะคะ สกลนครหนาว มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่ 20 องศานะคะ ลมพัดว่อยๆ ลมพัดวีๆ เลยนะคะ แต่ว่าสายมานี่ก็แดด แต่ว่าก็ยังคงความเย็นอยู่ บ่ได้เบิ่งอุณหภูมิว่าเท่าใด แต่ว่าก็เข้าสู่หน้าหนาวของทางสกลนครนะคะ เป็นห่วงเป็นใยเด้อทางศิลปิน ถ้าเกิดมาแสดงทางสกลนครนี่ สิพ้ออากาศหนาวอากาศเย็น จำได้ปีที่แล้วนี่นะ มาแสดงงานอยู่ทางอำเภอสว่าง มีคนเบิ่งหน่อยๆ คน เพราะว่าอุณหภูมิประมาณ 9 องศา <laughs> หนาวนะคะ ต้องเข้าใจว่าขนาดคนแสดงก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมเนาะ คลุมแสดงตอนนั้นจำได้อยู่ ไผเคยเบิ่ง แล้วก็พอคนที่ไปเบิ่งไปชมจริงๆ มันก็บ่สามารถไปได้ เพราะว่ามันหนาว หนาวจริงๆ นะคะ หนาวอย่างกับอากาศภาคเหนือ ช่วงของฤดูกาลที่ 2 เข้าไปเบิ่งศิลปินลูกๆ หลายๆ คนนี่ โอ้ มีความประทับใจนะคะ หลายๆ คนฝีมือโดดเด่นขึ้นมา แจ้งเกิดมาถึงฤดูกาลนี้แล้ว ที่เห็นแล้วมีความประทับใจกะอย่างฮักแพงนี่คือโดดเด่นบนเวทีเลย การแต่งตัว การเต้น การโชว์ ยิ่งมีหยังก็ได้มาเป็นแดนเซอร์เนี่ย อาชีพเก่าอาชีพเดิมที่น้องเคยเฮ็ดมานี่ ก็ยิ่งเฮ็ดให้เพิ่นโดดเด่นบนเวที เห็นบ่ หลายๆ คนก็ไปชื่นชมในการใส่ชุดนั่น ชุดแว่น แว่น แว่น <laughs> ชุดนี้ชุดนั่นนะคะ ก็ถือว่าน้องปฏิบัติหน้าที่หรือทำงานของตัวเองบนเวทีได้อย่างสง่างาม เพิ่นผู้บ่มักบ่แพงเพิ่นก็สิว่าบ่งามล่ะเนาะ ผู้เฮาแพงเฮาก็เบิ่งจั่งใดเฮาก็ดูดีนะคะ อย่างมานะนี่ก็คือกัน ปีนี้ฤดูกาลนี้เห็นเพิ่นมาอยู่วงสองแล้วนี่ เพิ่นเต้น เพิ่นแสดงออกมานะคะ น่ารัก เป็นตาฮักเป็นตาแพงนะคะ แว่นๆ คือกัน พระเอกนัท สุรศักดิ์แบบนี้นะคะ ก็ได้มาเต้นมาโชว์ เพราะฉะนั้นฮ้องเพลงก็เก่งนะคะ เอาใจพ่อๆ แม่ๆ FC ก็ดี แล้วก็การแสดงในหลากหลายบทบาทบนเวทีนี่ก็ทำได้ดี ทำได้ดีทุกคน แล้วก็ต้องชื่นชมอีกคนหนึ่งคือน้องเอกชนวรินทร์ คุณครูก็เป็น FC เพิ่นมานะคะ แล้วเข้าฤดูกาลที่ 2 คราวก่อนก็คือไปฮู้จัก เพราะว่าไปเห็นฮักแพงจั่งซี้นะคะ เพิ่นไปเบิร์ธเดย์ฮักแพง ก็เลยเข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามการเติบโตของเพิ่น ก้าวไปทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าบทบาทโดดเด่นของเพิ่นนี่ต้องชื่นชมเพิ่นอีหลีเด้ ในเมื่อก่อนนี่เพิ่นก็ฮ้องเพลงก็ เพลงหยัง เพลงไอ้ยาเสพติด <laughs> ลืมชื่อแล้ว โอ้ยเนาะ <laughs> แล้วก็มาฮ้องเพลงบัดนี้เป็นเพลงของเพิ่นเอง คือเพลงยำระแงน แม่นบ่ แว่นๆ น่ะนะ ขี่มอเตอร์ไซค์แว่นๆ หลายๆ วง หลายๆ เวทีก็มีคนอื่นไปฮ้อง แต่ว่าในความรู้สึกความประทับใจของเฮาน่ะ หนึ่งน่ะ การชื่นชมเพิ่นนำ เห็นเพิ่นแสดงได้ดีอยู่เด้เนาะ แล้วก็เป็นการแสดงโชว์ที่น่ารัก มีลูกๆ ศิลปินที่เฮา พอใจ ฮักแพงเพิ่นเต้นให้เพิ่นอยู่บนเวที จำได้ว่าข้างขวาน่ะคือฮักแพงที่เป็นศิลปินผู้หญิงนะ ข้างซ้ายก็แม่นเป็นต้นหลิวที่เพิ่นแบบเต้นแล้วก็มาลูบไล้ท่ากัน หยังเกาะ น่ารักๆ บนเวที ในขณะเดียวกันก็มีพระเอกนัท สุรศักดิ์ มีน้องมานะนะคะ ก็เต้นเพลงนี้ ก็จะเห็นในคลิปของเพลงยำระแงนี่หลากหลายเลยนะ พ่อแม่ FC ผู้ใดก็ถ่าย อย่างฮักแพงก็ถ่าย อย่างน้องต้นหลิวซี้นะคะ ก็ถ่ายเฉพาะนะ นัท สุรศักดิ์แหน่ มานะแหน่นะคะ เฮาก็เลยเห็นว่าเพลงตัวนี้ก็เลยเป็นเพลงสนุกๆ เป็นโชว์ที่น่าเบิ่ง แล้วก็ต้องยกนิ้วยกโป้ให้กับทุกคนนะคะ ที่เฮ็ดให้โชว์ตัวนี้ออกมาดี น้องเอกก็ถือว่าตีบทแตกนะคะ ตีบทแตกในบทเพลงนี้ แล้วก็ไปเห็นความประทับใจอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นของน้องเอกชนม์วรินทร์ ก็คือเพิ่นฟ้อนเกี่ยวกันเนาะ จริงๆ เฮาก็บ่ค่อยได้เบิ่งบ่ได้เห็นเด้ เห็นเพิ่นฟ้อนเกี่ยวกันกับน้องเนเน่ คล้ายๆ กันกับน้องมานะฟ้อนเกี่ยวกันกับไอ้น้องฮักแพง แต่เก่าเฮาก็สิชื่นชมเด็กน้อยสองคนนี้ อุ้ย ฟ้อนน่ารักอยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันเฮาอาจจะบ่ค่อยเห็นคลิปของคนอื่น นอกจากฮักแพง นอกจากมานะที่เพิ่นรำฟ้อนนะคะ เกี่ยวกันตรงนั้น แล้วก็บัดนี้มาเห็นของเนเน่ เพิ่นมาฟ้อนรำกันกับเอกชนม์วรินทร์นะคะ เป็นการรำอีกคล้ายๆ กันกับของมานะฮักแพง อู้ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะ ถือว่าบทบาทที่ได้รับนี่ หยังก็ การแสดงออกมาได้น่ารัก เป็นการฟ้อนรำที่น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้เห็นคลิปนั้นคลิปนี้หลากหลายอย่าง ก็เฮ็ดให้ประทับใจศิลปินนะคะ ว่าการฟ้อนการรำนอกจากการฮ้องเพลงบนเวทีแล้วเนี่ย การฟ้อนการรำของเพิ่นก็เฮ็ดได้ดีนะ เนเน่ก็น่ารัก แต่เก่าเห็นแต่เพิ่นฮ้องเพลงนะคะ ในไลฟ์สดในหยัง การแสดงบนเวทีก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นคักปานนี้ เห็นเพิ่นมารำตัวนี้กับเอกชนม์วรินทร์นี่ มาฟ้อนใส่กันนะคะ น่ารักนะคะ เป็นคู่หูคู่ขวัญนะ คู่หูนี่ยกให้น้องเอกกับเนเน่ คู่ขวัญก็จะเป็นให้ฮักแพงกับน้องมานะ ซึ่งสองคนนี้ สองคู่นี่ออกมา ถ้าเกิดได้เอามาโชว์เนาะ มีโอกาสได้โชว์คือน้องเพิ่นนี่ก็น่าจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่พ่อๆ แม่ๆ FC สิประทับใจ เพราะว่าบางทีเฮาก็ไปเห็นแค่คนบางคนจั่งซี้นะคะ ได้เห็นหลากหลายมาแล้วก็เห็นแจ้งเกิดอีกอันหนึ่งก็คือ แก๊งมดคันไฟบ่ <laughs> มดคันไฟปีนี้หยังก็กองทัพใหญ่ขึ้น ได้ฮังใหญ่ขึ้น ฮังใหญ่ขึ้น ไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดก็เป็นตาฮักอยู่เด้เนาะ ม่วนเด้ ใส่เสื้อหมากกะแล่งซะ <laughs> ไปใส่เสื้อหมากกะแล่ง พากันฟ้อน พากันเต้น ครูเก่ง ครูหยังเพิ่นก็เนาะ ก็ยังม่วนคือเก่านะคะ ก็ต้องชื่นชมทุกคนทุกท่านที่หยังก็ ในเวลาว่างก็ให้พ่อๆแม่ๆคลายความคิดฮอด ถูกอกถูกใจก็ต้องให้กำลังใจ ให้ทิปให้มาลัย มันเป็นเรื่องปกติเด้อ หลายๆคนบอกว่าไปหาขอเงิน โอ้ย มันคันขอให้เมื่อย คันเฮาบ่ถูกใจนี่ ให้จั่งใดจ้างก็บ่ให้แม่นบ่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะคะ อันนี้คือความจริงเลย เฮาถูกใจ บ่ต้องขอ เฮาก็ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เขานะคะ คนถูกใจเฮ็ดจั่งใดก็ถูกตา คนบ่ถูกตาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกใจนะ นี่คือสัจธรรมที่เฮาฮู้มาอยู่แล้ว คุณครูก็ใกล้สิเปิดเทอมแล้วเด้ อาจจะได้เห็นยามทักทายยามมื้อเช้า หลังพุ่มหนวดฤาษีนะคะ คันเกิดเวลาไปทำงานก็จะ แต่เฮาจะแต่งตัวแล้วก็เตรียมฟ้าวเว้าไป แล้วก็เรื่องราวคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้พรให้กำลังใจกันไป แต่ถ้าเกิดมันเป็นวันหยุดก็อยู่บ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ย กว่าสิแล้วนะคะ กว่าจะแล้ว กว่าจะหยัง ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของการพักผ่อน แต่ว่าความสุขทางใจจั่งใดจั่งใดก็ยังเบิ่งยังแยงคือเก่า เพราะว่าคุณครูมักให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจคนเฮาว่า บางทีเฮาอยู่แบบเหงาๆนะ ลูกๆศิลปินเนี่ย มันอย่างวงสองนี่งานมันบ่ดูบ่หลาย ก็ไลฟ์สดเอานะคะ ให้พ่อๆแม่ๆคลายความคิดฮอดคิดถึง และกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วเด้บัดนี้ ลอยกระทง <laughs> ไผมีความสามารถ หยังก็ได้ไปแสดงความสามารถ เอ๊ะ เห็นฮักแพงว่าสิไปหยังก็ไปแสดงแม่นบ่ จะไปแสดงแล้วก็ร่วมยินดีกับการเรียนจบหลักสูตรของเพิ่นนะคะ ผลงานของคณะ อิหยังก็หลักสูตรหมอลำศึกษานี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ให้เด็กน้อยที่ขาดจากการเรียนในระบบนะคะ ไปสู่การเรียนนอกระบบที่เป็นการเรียนแบบ โอ้ ที่ถือว่าชื่นชมนะคะ คุณครูเข้าไปเป็น อิหยังก็ผู้ติดตาม เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโครงการ กสศ ตัวนี้อย่างนั้นเลยนะคะ ไปคอมเมนต์หลายๆอย่าง แล้วก็รอหลักสูตรใหม่ของเพิ่นอยู่ ก็คือหลักสูตรนักมวยนะคะ หลักสูตรนักมวย เพราะว่าครูเชื่อว่านักมวยเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่ขาดการศึกษานะคะ เฮาเป็นคุณครู เฮาก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ มีการศึกษาไว้ เพราะว่าในอนาคต เผื่อเฮาเมื่อย เฮาไปทางหมอลำบ่ได้ ทางอาชีพที่เฮาเฮ็ดไปใช้แรงอย่างนักมวยเนี่ย 30 ปีนี่ 30 กว่าปีนี่ เฮาก็เบิดแฮงแล้ว อย่างน้อยก็มีวุฒิการศึกษา พอได้ไปสมัครงานอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าคุณครูก็ให้กำลังใจในโครงการดีๆแบบนี้ ชื่นชมศิลปินทุกคนทุกท่านเด้อ <laughs> ให้กำลังใจ ผู้ใดเฮ็ดดีเฮาก็ต้องยกย่องชมเชย ไผเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ต้อง หยังก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ สู้ๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ